ดูธาตีนะมีอะไรเล่นบ้างอ่ะงเออมีอะไรเล่นบ้างไม่มีเลยเดี๋ยวขอตีหน้าให้ดูโอ้โหโซ่ก็จะของ่ายขนาดนี้ให้เขาฟาดปากโซหิงไหมน้นหนักไม่ลดเลยวะให้ฟาดปากโซได้ไหมไม่ได้ครับโซให้ในฟาดปากโซได้ไหมไม่ได้ครับ โซ่ให้ในฟ้าตากโซ่ได้ไหมว่าน้ำได้ไหมเนทไปไหว้ดิพี่ไอ้ไหวแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวเลยคิดอยู่มันอ้วนเหรอไม่ไหวเนี่ยอ้วนไหมมันมีเนื้อนิดหน่อยไม่ไหวโมจะมาเช้าวิ่งฟีดิบรอบมึงคาร์เรตตลอดไม่เผาเลยไปไเพื่อนพี่ไอ้ไปเป็นของแคดว่าแล้ว ไม่มีผู้ชายว่าให้ผู้ชายว่าด้วยมันดูไม่ดีไม่เป็นไรโอ้โหมันดูไม่ดีวันี่เป็นเทวรุษไงจ้ะตุ้ยรมมีคนแกล้งนยเน็ตไม่ลงถ้าเน็ตลงจะไปแกล้งทั้งหมเออเออแปดห้าเทไหมฮ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp มันจะโดนเตะเลยโอ้ยเหนื่อยวะเออไม่แค่ได้เหนื่อยวะโมือขวาพ่อไม่เอาพี่ไม่ถนัดหนึ่งศูนย์อือหือสองศูนย์ถ้าจะตบขนาดนั้นออกไหมอะลงโดนตัวแกเมื่อกี้อะ ถ้าอยากออกแรงเว้ยวิ่งได้ไหมถ้าวิ่งจะได้วิ่งไม่มีเพื่อนวิ่งวิ่งครับอีกสามสิบรอบยังไงัมีคนอยู่ในสายดูไม่มีเพื่อนวิ่งพรุ่งนี้วิ่งไหมตอนเช้าวิ่งตื่นให้หวานนะเขาตื่นเช้าอยู่แล้วอยากแบบจะทำย้างงี้เป็นตัว V เลยนะไปออกมังละป้าจ้า ้านึ่โอ้โหยกเบลไปเนีโอยเล่นเล่นเบลวเวมีอะไรไหมใครเล่นแบดลแบดดีกว่าไม่แพ้อบเลแบดดีกว่ามีมาไหมล่ะนี่ไงไปแพ้เดี๋ยวมาคุ รักรักเจ้าลอลงมาหรือไรมาโดนจิตมาโดนใจแสดง